นี่มันวิทย์พลังใบนี่หว่า แน่นอน
เนี่ยเราประมาณว่าเราอยากจะพักเรื่องรถก่อน
Okay.
มาทำอะไรกินกันกลางทุ่งนา เมนูของเราวันนี้ก็คือ ปลานิลย่าง
โอ้ยโลฟา
โลกว่า
นำเสนอทีเด็ด
เด็ดเลย
เนื้อย่าง
เสือรับ ดูท่าดูท่าดูท่า ตะไคร้ไหมครับตะไคร้ไหมตะไคร้ไหม
You make me feel so.
โอเคครับน้องๆพบผมวิตรามอินทรา 360 องศาวันนี้พี่มาแบบมาแบบว่าพลังใบนะโอเคปะ
เฮ้ย นี่มันวิทย์พลังใบนี่หว่า แน่นอน
พลังใบเฮ้ยแต่โอ้โหแดดหมดเลยดิทำไงอะ
เสื้อก็แดงแว่นก็แดง
ตามจับ
อันนี้เราอยู่ที่ไหนพี่
นี่เรามาอยู่ที่ ทุ่งนา
นี่เรามาทำอะไรพี่
วันนี้เราประมาณว่าเราอยากจะพักเรื่องรถก่อน
Okay.
คือวันนี้วันอาทิตย์เราก็เลยแบบว่าเอ้ยอยู่บ้านแล้วมันเซ็งมันเบื่อแล้ว
วันครอบครัวครอบครัวใหญ่ครอบครัวใหญ่
มันครอบครัวเราเลยก็มาทำอะไรกินกันกลางทุ่งนา กะว่าแบบกินลมกินบรรยากาศชิลๆแบบเงียบๆดูสังเกตทุ่งนาทุ่งนานี้เราที่เราเคยมาเทสรถกันนั่นแหละ
ไอ้ตรง เฮ้ยตรงนี้ที่เราจับปลาป่ะพี่คลิปก่อนป่ะ
เฮ้ยใช่ใช่แต่
ไหนดูดิพาไปดูดินะ
เดี๋ยวแป๊บนึงนะ มองไม่เห็นนะ
ปวดตาปวดตา
ปวดตาชิบหายเลย
ไหนดูดิพี่เฮ้ย
ตอนนี้น้ำแห้งหมดแล้วถ้าเอาจริงๆอ่ะแห้งอย่างเงี้ยปลาอยู่ได้นะ
ปลาช่อนใช่ป่ะ
ใช่คือ
มันอยู่ในดิน
เอาตามหลักแล้วเลยอ่ะนาทุ่งนาอย่างเงี้ยหรือบ่อน้ำอ่ะที่น้ำมันแห้งแล้วอ่ะคือปลามันจะมุดแล้วมันจะทำโพรงอยู่ใต้ดินอันนี้คือเรื่องจริงเลยนะ
ครับ สาระนะ
นี่สาระคือเรื่องจริงคือมันจะทำโพรงอยู่ใต้ดินแล้วคนที่ไปหามันจะเหมือนกับว่าถ้าใครสังเกตเลยไปดูคลิปแบบพวกที่เขาหาปลาจริงๆอ่ะเขาจะเดินตามหาตามเงี้ยแล้วมันเหมือนมันจะเป็นขุย
สาระ อ๋อเป็นรูเป็นรู
แล้วเขาจะเคาะเคาะแล้วเสียงมันจะแบบโป่งๆแล้วพอเรายกดินยกอะไรขึ้นมาเนี่ยมันก็จะเจอมันไม่ตายนะปลาไม่เหมือนว่าปลาจำศีลน่ะน้อง
อ๋อปลาจำโอ้ยนี่มีจริงๆนะไอเรื่องปลาจำศีลนะ
มีจริงมีจริง มีจริงเดี๋ยว
วางไหม โอ้แน่นอนว่ะเคี้ยวเลยเหรอ ยังไม่จบกันโอเค
ดูอุปกรณ์
อันนี้เสาออโต้นะครับ
อันนี้พี่โปเต้ครับ อันนี้ตะเกียงโบราณ
อาลาดิน
ซื้อมาก็ลาซาด้าครับราคาหลักร้อยกว่าบาทไม่ใช่ใครที่ไหนไกล
สวัสดีครับ
ประธานมีกองฟอด
ครับผม สวัสดีครับ
นี่ครับทุกคนเมนูของเราวันนี้ก็คือ ปลานิลย่าง
จับมาจากไหนพี่วันนี้วันนี้นะ
อันนี้ซื้อมาจากตลาดไม่จับแล้วเพื่อน มีปลานิลย่างหนึ่งตัวตัวนี้ก็ประมาณ
โอ้ยโลฟา
โลกว่า นี่
เฮ้ย
นำเสนอทีเด็ด
เด็ดเลย
เนื้อย่าง
เสือร้องไห้
อุ้ยแล้ววันนี้มีซอยจุ๊ป่ะพี่
เคี้ยวครับเอาหวานหวานหน่อย เชื่อผม
คืออะไรอ่ะมันคืออะไรพี่
ผมหยิบมาจากข้างคันนาเมื่อกี้
เอาอีกแล้ว เอาอีกแล้ว โดนแกล้งตลอดเลยอาจารย์นะ
มีอุปกรณ์ครบ
นี่โหย
เสนอภาคหน่อยครับเสนอภาคหน่อยครับ
ขิงไม่ต้องขิงมีเยอะแล้ว
เฮ้ยถึงเราพกมาใช่ไหมพี่ ดู
มันขมใช่ป่ะ
เดี๋ยว
มันกลิ่นขึ้นจมูกเอ้ามีผักหวานด้วยเนี่ย
อันนี้ ใช่
มีผักหวานด้วยนะครับมาเสนอผักหวานนิดนึง
โอ้โหนี่
ผักหวานกันมา20แล้วก็นี่พวกผักเราเตรียมมาหมดแล้วนี้ผักชี
โอ้โห หุย ชุดใหญ่
ไปเรื่อย อันนี้เป็นลูกชุบนะครับ
เอ้ยไม่ใช่
ชิมนิด
ไม่พี่อันนี้แตง
โชว์นิดนึงครับ
แล้วก็ข่าตะไคร้ใบมะกรูด
ที่สำคัญครับ
ข้าวเหนียวครับ
ไม่ลืมนะรอบนี้
ไม่ลืมรอบนี้ไม่ลืม แล้วรอบนี้เราก็คือ
นี่
เราคิดว่าเราน่าจะอยู่กันดึกก็เลยเตรียม
ไฟ
ไฟตะเกียงมาเองเรียบร้อย
อันนี้ตะเกียงที่ถูปุ๊บแล้วก็อลาดินออกมาไหมใช่ไหมพี่
เดี๋ยวลองก่อน
ลอง
ฝนหัวไม่ต้องฝนอย่างนี้
หมด
ต้องขัด
ใช่ปะตอนนี้เราก็
ประธานเมย์
เตรียมเตามา2เตาเดี๋ยวเตาหนึ่งเราจะต้มปลาก่อน แล้วอีกเตาหนึ่งเราจะย่างเดี๋ยวเรารอสมาชิกอีก 2-3 คน
แต่ปลาสดมากนะพี่ดูกลิ่นดิ
ใช่
เดี๋ยวดูตาดิใสเลยเนี่ย
เฮ้ยมึงสดเหรอ
ไม่กดเนี่ย เฮ้ยเอาว่ะ
อ้าวบอกปลาสด
ไม่ใช่ปลาบอกว่ามันสดสดนะ
ไม่ได้นะครับว่าคุณไปทะเลาะกับปลาอย่างนี้ไม่ถูกนะครับ
ไม่ถูกเลยพี่
ขอเชิญรับมอบแว่นประจำตำแหน่งนิดนึงครับแล้วค่อยทะเลาะนะครับจะได้ปิดบังตัวเองนิดนึง
เดี๋ยวผมแบบประมาณว่ากินแบบ ไอ้นี่ใช่ไหมอะไรนะเขาเรียกว่า
กินโชว์เลยฮะ
ซาซูมิเหรอ
โอ้โห
แบกิว
นี่เขามีประเด็นกันอยู่พี่ปลานิลซาซิมิไงที่ออกข่าวเลย
แบกิว
นี่ครับผมมีนำเสนอครับ
มีอะไรอ่ะอันนี้คืออะไรพี่
ซอส
ก่อนที่จะไปรับชมคลิปวิดีโอของพี่นะครับวันนี้เราก็มีเกมใหม่ๆสนุกๆเป็นแอดใหม่มาแนะนำนะสำหรับใครสาย
พี่เมย์ได้อะไรครับพี่
ผมย้ายถ่านครับ
ยายทานที่
ผมคนเอาถ่านครับไม่ใช่คนเผาถ่าน
ที่ขี้ป่ะ
นี่คือภาษาที่ถูกต้อง
เดี๋ยวเราก็ เริ่ม ทำกับข้าวกันเลยทุกคน
นี่โชว์การทุบไอ้นี่ดีกว่าตะไคร้ดีกว่าพี่บรรยากาศดีมากอ่ะวันนี้
มืดแล้ว
เราจะย่างปลาก่อนหรือว่าอะไรดีอะ
ไปย่างเตาหนึ่งไง ทุบได้ครับ
เฮ้ยพี่ไม่ใช่ต้องทุบก่อน
ผมทำกับข้าวนะไม่มีอะไรหรอกเคล็ดลับเป็นความอร่อย
ทุบก่อน โชว์ทุบหน่อยโชว์ทุบหน่อย ไม่ใช่
อ๋อ
รอเล่นนะรอเล่นนะ
ใส่หลายแซ่บหลาย
นี่โอ้โห
หลายหลาย
ใส่หลายแซ่บหลาย
โฆษณาไม่ได้เข้านะ
อย่างนี้โฆษณาต้องเข้าแล้วนะครับ
เขาไม่ได้ให้สปอนเซอร์มานะพี่นะ
วันนี้ก็เราแบบชิวๆนะครับผม เราพักเรื่องรถสักแป๊บหนึ่ง
โต๊ะจะหักแล้วนะ
เขาแข็งแรงมากเลย โอ้โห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  นี่เราย้ายบ้านมาอยู่ที่ไหนนะพี่
เราเตรียมพร้อมไง วันนี้คือแบบต้องสุดยอด บอกไว้เลย
นี่มาแล้ว
รับมอบนิดนึงครับอาวุธประจำตำแหน่ง
โคกโคกโคก พังโต๊ะพังพี่ เดี๋ยว โอ้ยนี่คือการทุบนะ อื้อหือ
ไง โถ่เอ้ย
ทุบไม่โดนด้วยนะครับสังเกตดีๆ
<laughs>
ทุบโดนโต๊ะ
เดี๋ยวจะงงทุกคนจะงงว่าช่างวิทย์ทำกับข้าวเป็นหรือเปล่าโถพี่บอกเลยกับข้าวอ่ะ
มือหนึ่งอ่ะ ซ่อมรถก็เป็นซ่อมรถก็เก่งทำกับข้าวก็เก่ง
จะกินอะไรครับบอกมาเลยหูน้ำแดงยังทำเป็นเลย
เคล็ดลับความอร่อยนะครับ
โอ้ยอันนี้ไว้เอาอันนี้ไว้ห่อพี่ไว้ห่อไว้ห่อปลา
เคล็ดลับความอร่อย
เอาไว้นึ่งปลาเนี่ย
เดี๋ยวเราค่อยตัดไปดูตอนเอาปลาลงหม้อดีกว่าโอเคไปทุกคน ขั้นตอนต่อไปเราก็จะย่างปลานิลนะครับเดี๋ยวเราจะเอาตะไคร้ยัดเข้าไปก่อน
Okay.
ไหนพี่ดูวิธีลาการยัดนะ เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว <laughs> ที่จริงต้องยัดปากไม่ใช่เหรอพี่
ให้มันเข้าไปนิดนึง นี่ยัดท้องก็ได้นี่ไงมีอันนึงยัดปากนี่ไง
Okay.
ดูพี่โปเต้มันอยู่คนเดียวเลยพี่เลย <laughs> นี่พี่เมย์ก็มือหนึ่งจริงอ่ะเรื่องทำกับข้าวอ่ะ
เฮ้ยอย่าทักเดี๋ยวนิ้วขาด
เรื่องหั่น
ไม่ใช่เหรอ เรื่อง
ไม่กล้าเลย
อันนี้เราใส่เกลือนะครับใส่เกลือ ดูท่าดูท่าดูท่า ตะไคร้ไหมครับตะไคร้ไหมตะไคร้ไหม
อ้าวสวัสดีครับพี่อีทนี่ดูพี่ อีทพี่อีทเวอร์ชันแบบปลดเกษียณแล้วนะ
โอเคทุกคน
เอาว่ะเอา
มันจะพอเหรอครับ
โอ้โหดูปลาดิตัวเบลเลอร์เลยแต่แกงเขาเนี้ย
เอาเกลือในนี้เกลือในนี้เกลือในนี้
น้องๆบอกว่าอยากมากินด้วยอ่ะพี่
มาได้เลย
อยากมาร่วมทริปกับเรา
อันนี้ล้างมือใช่ปะ
เอ้ยไม่ใช่
จากที่เราเมื่อกี้เราคั่วพริกไปเรียบร้อยแล้วไงถามว่าคั่วทำไม
Okay.
เพื่อให้มันหอม มีคั่วพริกคั่วกระเทียม สักพักก็จะใส่เกลือแล้วพักก็แช่งตามเลย
ใช่เหรอเผาพริกเผาเกลืออะไรเงี้ยนะ
อยู่กับเขาต้องคิดถึงแต่เรารักเราหลงเรา
คุณ
ไปก็ข่าตะไคร้ใบมะกรูด
ขิงอะพี่
ขิงไม่ต้องวันนี้เราไม่ขิง
โอ้โหโอ้ย
เจอแม่คนหนึ่งในชีวิตลำพัง
เดี๋ยวติดเหลืองพี่เดี๋ยวติดเหลือง
พอแล้วครับพอแล้วครับ
ร้อย
เฮ้ย
บ้านอยู่ใกล้กัน
พี่วิทย์
ครับ
มีคนมาว่ะพี่ สวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ
เฮ้ยพิมพ์รถเลยดิ รถแรงปะ
เฮ้ยคันนี้ที่เรารีวิวไปนี่หว่าใช่ป่ะ
อันนี้แรงเว้ยบอกเลย
อ๋อนี่เปลี่ยนท่อนี่
ท่อเดิมก็แรง
เอ้ย
เฮ้ยวันนี้กะจะไม่มันเล่นรถอะไรเนี่ย
เอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว
แรงปะ
สุดยอด
Okay.
ไหน เราบอกว่าวันนี้เราจะ
ฮะ
ไม่เกี่ยวกับรถไงพี่
อ๋อพอดี มันแบบมันอยู่ในสายเลือดเนี่ยมันไม่ได้มันเห็นรถไม่ได้ไง จับรถแล้วมันแบบมือไม้มันสั่น
ดูหน้าเจ้าของดูหน้าเจ้าของ ดูหน้าเจ้าของนี่เดี๋ยวไป replay นะเมื่อกี้ดูหน้าเจ้าของนะ
ไม่ได้อะ
โอ้โอ้โอ้
ไงน้อง
จอดดีกว่าพี่
ฮะ
จอดดีกว่า
เจ้าของรถบอกว่าทำเหี้ยอะไรของรถกูอีกแล้ว
แต่มัน
ผมมาแกล้ง
เอา โอ้โห เป็นไง
ก็บอกว่าจะมาทำกับข้าวจะขี่รถมาให้เห็นอีกโอ้โห เดี๋ยวมาต้มปลาต่อดีกว่า
โอเค พาน้องๆมาดูต่อดีกว่า เฮ้ยมันเดือดยังไม่เดือดเลย
เว้ยเอาเว้ย
ใกล้แล้วใกล้แล้ว
มันเดือดเลยเว้ย
นู่นเดี๋ยวดูนู่น
ถ่ายคลิป
ดูนู่นเดี๋ยว
กลับไปแล้วทีนึงแล้ว
เอาอีกแล้วที่เดิมเลย
แล้วเมื่อกี้พี่ลงไปไหมนู่นลงไป
ชั่วโมงแล้วมั้งเนี่ย
มันเลี้ยวไม่ได้ โอเคเราไปดูต่อสายต้มปลาดีกว่า
โอเคครับ
อ๋อล้อแดงเหรอ เป็นแพลตินัมอีกนิดเดี๋ยวเป็น VV แล้วแพลตินัมแพลตินัม VV อะไรวะวอน
2,000 years later.
โอเคครับทุกคนวันนี้เราก็ทำกับข้าวเสร็จกันเป็นที่เรียบร้อยดูบรรยากาศก่อนตะเกียงชิวๆโจ้
Okay.
เฮ้ยอันนี้ก็เริ่มจะค่ำนะพี่
ย นี่เริ่มค่ำแล้วนี่มาดูต้มปลาของเรา ว้าวเราเน้นผัก เยอะมาก ผักที่ใส่ไปก็มีต้นหอมผักชี ฝรั่ง แล้วก็ใส่ผักหวานลงไปกำนึง
เพื่อให้หายเป็นจักรแล้
แล้วก็
ดู
นี่ ปลานิลตัวเป็นโล
โอ้โห
เอา นี่วางให้แบบสวยงามหน่อยน่ากิน เราแบบบ้านๆทำไม่ต้องใช้จาน
นี่มันก็จะมืดๆหน่อยๆนะ
ใช่เดี๋ยวเรากินแล้วก็
อากาศ
กินในหม้อมีน้ำจิ้มก็เสร็จเรียบร้อย
ว้าว ดูดิ โอ้ดูดิ
ไปเล่นเขาเหรอพี่
ดูดิ
ดูเนื้อขาวจั๊วเลย
เนื้อขาวๆอ่ะ
ลูกเพื่อนเหรอผมจะเสี่ยงเลยพี่ลูกเพื่อน
ร้อนพี่
โอ้ยถ้าอย่างนั้นอย่าเลยพี่
โคตรอร่อยอ่ะ
ผมก็เลยทำไม่ออกอะไรอย่างเงี้ย ลูกกันด้วยนะ
น้องๆถามว่าปลาเนี่ยพี่จับตรงนี้อีกแล้วเหรอ
ไม่
ไม่ใช่ฮะซื้อมาเนี่ยซื้อมา
น้ำจิ้มอย่างเด็ดอ่ะ
ไข่เป็นหยด
แต่เป็นหยด
ตกเลยแบบ
โอ้โห อันนี้เขาเรียกว่าอะไรนะพี่
แตงกวา
แตงกวา เฮ้ยพี่ถ้าไม่ใช่เมื่อกี้ไม่ได้พี่ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
ไม่ได้หรอ ชากัดแตง
อ๋อ นี่ต้มปลาต้มปลา
น้ำตาล
ช่วย
เดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวช่วย
นี่น้องๆผม มันอาจจะมืดนิดนึงนะ โอ้โห เอาว่ะ
คนละเรื่อง
เรายืมช้อนก่อน
เฮ้ยพี่จะช้อนเลยเหรอ
ช้อนเลยช้อนแกะ
อ๋อช้อนแกง โอ้โหไงแซ่บแซ่บหลาย ใช้ได้เลยนะ
อร่อยมาก
ที่ใส่
พี่ดูพี่เมย์ดิพี่เมย์
โดนเรียกสอบโดนซ่อม
เอาว่ะ เขาทำอะไรย่างเนื้อย่างเนื้อ
โอ้โหเป็นข้าราชการไอ้คนนี้เป็นข้าราชการอะไรเพราะเลยสายทหาร
โอ้
เพราะเขาบอกว่า
คน
โดน
เฮ้ยนี่มันข้าวเหนียว
หนัก
อือหือ
มีพวกซวยโดนไปด้วยอีกสองนายเขาไปนั่งดื่มด้วยกัน
อร่อยนะ
อือหือ
เด็ดว่ะ
พี่ เนี่ยสองคนนี้เขางุ้งงี้งุ้งงี้อะไรกันเนี่ยดูดิเนี่ยคุยอะไรกันอะ
นัดเด็กนัดเด็ก
นัดเด็กเหรอ
นัดเด็ก
ดูดิ
โอเคทุกคนเราก็ ทำกับข้าวเสร็จเรียบร้อยเฮ้ยไม่
โอ้ย
เขาเรียกว่าเสือร้องไห้เรียกว่าเสือร้องไห้
เฮ้ย
โอ้โหมูลกดโทรศัพท์
ไฟลุกไฟลุก
นี่โอ้โหไม่ไหม้
ไฟลุกไฟลุก
ไม่ต้องกลัว
โอ้
เสือร้องไห้นี่มันคืออะไรครับ
บรรยากาศเริ่มมืดแล้วพี่
มันหยด
เดี๋ยวเรา
ทั้ง
ไงพี่
ย่างเนื้อเสร็จปุ๊บตอนนี้มันก็เริ่มมืดแล้วเริ่มมองไม่เห็นแล้ว
เหนียวจนเสือกินแล้วยังต้องร้องไห้หรือว่า
ใช่
เดี๋ยวพี่ก็
อร่อยจนเสือร้องไห้
จะปิดคลิปไปเท่านี้ก่อน
เค็ม
เราใครที่ชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะอย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับ กด Subscribe เดี๋ยวเราจะไปกินปลากินข้าวให้เรียบร้อยกัน
ดังๆ
เดี๋ยวตอนเราไปเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับไปแล้ว
แต่ถ้าเป็นพวกเรานี่มาถูกเวลาเลย
ถือว่าเป็นงาน